สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวไฮบริดทุกคน วันนี้ตรีและรายการใครก็ไฮบริดได้ by Honda Hybrid รายการที่จะพาหนุ่มสาว gen ใหม่ ออกเดินทางเช็คอินตามสถานที่สุด hip chic และฮิตที่สุดในขณะนี้ เพื่อตามหาไลฟ์สไตล์ตัวตนที่แท้จริง โดย partner คู่ใจอย่างรถยนต์ Honda Hybrid ก็มีให้เราเลือกถึง 3 รุ่น 3 สไตล์ ทั้ง Honda Jazz Hybrid Honda Civic Hybrid หรือว่า Honda CRC ซึ่งตรีการันตีได้เลยว่า ได้ใจเรื่องประหยัดน้ำมัน และได้รักโลกไปในตัว เหมือนกันทุกคันชัวร์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับตรีสาวหัวใจไฮบริดค่ะ และคู่หูสุดหล่อของตรีโฉบเฉี่ยวทุกดีไซน์สปอร์ตเร้าใจ Honda Civic Hybrid คันนี้นี่เองค่ะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว
ครับ
แต่
ครับครับครับเออพี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายรายการก่อนแป๊บนึงนะครับครับสวัสดีครับ
คนนี้ ยุ่งมากเลยนี่ ถ้ายังไม่หมดธุระเราจะไม่รอนะ
โอ้ยโอ้ยไม่คุยแล้ววางแล้ววางแล้วแฮ่ เอ่ออ่ะดูดูดูทำงอนทำงอนเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเรา พาตีไปเที่ยวก็ได้
โอเค
อยากไปไหนอะ
อิตาลี
ฮะ โอ้ สบาย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปที่นี่เลยเมืองนี้เนี่ยนะถึงแม้จะชื่อเป็นแบบนี้แต่มีแต่อาหมวยอาตีหมดเลย
อะไรของเธอเนี่ย
อิตาลี
<laughs>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวเราพาไป
ไม่เราอยากไปอิตาลี ชัวร์นะ
ชัวร์
แล้วถ้าพาไปแล้วบรรยากาศหรือว่า feel มันไม่ได้อิตาลีเนี่ยนะนนต้องตีตั๋วเครื่องบินพาตีไปอิตาลีจริงๆ
โอ้โห โอ้ตายแล้วโอ้ทางงานคงต้องถ่ายกันเป็นเดือนแล้วครับคุณผู้ชม
ถ่ายกันเป็นเด็กก็ยอม
เอาเป็นว่าแบบเป็นกลิ่นกลิ่นมีอาหารอิตาลีอร่อยอร่อยสนใจไหม
โอเคถ้าอาหารอิตาลีแท้แบบอร่อยแล้วได้บรรยากาศแบบอิตาลีนะก็โอเค
อืม อืม
แต่ถ้าไม่เหมือนแล้วล่ะคอยดูเถอะ
อ๋อโถพูดมาไปนั่นคุณผู้หญิงครับ เชิญครับ Honda Civic Hybrid เชิญครับเชิญครับ
คนพาเราไปเที่ยวแล้ว
Non è più domenica. Poi si dimentica.
นนท์
ว่าไง
โอ้ยทำไมเธอต้องตอบไวขนาดนั้น
<laughs> ว่าไงตี
เราอยากรู้ว่าเธอจะพาเราไปไหน
อ๋อเราไม่พาเธอไปขายหรอกเราอ่ะจะขับรถ Honda Civic Hybrid คันเนี้ยพาตรีเนี่ยนะไปร้านที่ชื่อว่า Tuscany Thai Cuisine แถวแถวพหลน่ะ
งั้นก็รีบไปดีรอช้าทำไมอ่ะ
อืม
โหถ้าไปช้างี้งอนนะ
ฮะ
สวัสดีค่ะนนท์
ครับ
สรุปนนท์มาไหมคะ
อ๋อไม่ไปแล้วครับ
อ๋อโอเคงั้นไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรของนนท์
ฮะ
อะไรไม่ไปแล้ว เธอบอกว่าจะพาเราไปแล้วอยู่ดีๆก็บอกว่าไม่พาไปงั้นจอดข้างหน้าเดี๋ยวไปเอง
ไม่ใช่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 เมื่อกี้เราคุยโทรศัพท์อยู่อะตี <laughs> เออ
นนท์จะมาคุยโทรศัพท์ได้ยังไงอะในเมื่อมือทั้งสองข้างของนนท์ก็จับพวงมาลัยอยู่ เอาส่งจิตคุยกันหรือว่ายังไง
เฮ้ยเราพูดจริงนะเนี่ยตี
ไม่คือเราได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็จริงแต่เราไม่เห็นเธอเนี่ยเอามือไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาฮัลโหลหรือว่าเสียบ small talk หรือว่าอะไรทั้งสิ้น
อ่า ไม่รู้อะไรนี่ที่พวงมาลัยของรถ Honda Civic Hybrid คันนี้เนี่ยนะเขามีปุ่มรับสายวางสายอยู่ในตัวเลยนะและที่สำคัญเนี่ยเวลามีคนโทรเข้ามาเนี่ยหน้าจอแสดงข้อมูลอัจฉริยะ iMID เขาจะแสดงให้เราเห็นเลยนะว่าใครก็โทรมาทีนี้เนี่ยโทรศัพท์เข้าก็ไม่ต้องกังวลเลยรู้ป่ะแล้วถ้าเกิดมือเราเนี่ยไม่ละจากพวงมาลัยใช่ไหมคุยโทรศัพท์ก็คุยได้ปลอดภัยแน่นอนตี
เออเจ๋งว่ะ ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ารถคันนี้ทำได้ แต่ตีก็จะหายโกรธนนท์เหมือนกัน เพราะว่านนท์เนี่ยมีความปลอดภัยในการขับขี่
อืม
โอเค ไม่โกรธละ
โอ้ ดูสิครับ ผู้หญิงเนี่ยมันเข้าใจยากเหลือเกิน
ถ้าเข้าใจยากแบบนี้ใช่ไหม
หืม
งั้น โกรธต่อดีกว่า
ฮะ อะไร นี่เอางี้ละกัน อุ้ยถึงพอดีเลยโกรธไม่ทันแล้วแหละมาถึงแล้ว
โอ้โหนนท์ เหมือนมาอิตาลีจริงๆเลยอะแล้วว่าแต่ที่นี่เขามีแต่อาหารอิตาลีเหรอ ไม่ต้องเก๊กหรอกโอเค เราประทับใจมากที่เธอมา พามาในที่ที่เราอยากมา
รอรอรอโอ้ที่นี่เนี่ยเขามีอาหารหลายอย่างมากเลยนะมีทั้งอาหารอิตาลีมีอาหารไทยฟิวชั่น เยอะอะประมาณ8อย่าง
อิ่มเลยป่ะ
อืมอิ่มสบาย
งั้น รอช้าทำไมอะ เช็คอินสิคะ
ก็เข้าไป
เช็คอินก่อน ไม่ได้หรอกเราต้องยั่วเพื่อนๆชาว M Channel กันสักหน่อย
รอบนี้ผมรอครับ เช็คอินครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปขออนุญาตถ่ายรูปกับคุณผู้หญิงด้วยนะครับ
นี่เอาตรง หันทางนี้ทางนี้ โอ้ยสูงไปเอาข้างล่างเกลียดงั้น
อ่ะ หนึ่งสองสาม โอเค
เราจะไปเมืองอะไรกันดี
เราจะไป เมืองฟรองก์
ฝรั่งเศสหรือเปล่า
ปารีสปารีส
เอาปารีส คุยกับคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขออนุญาตไปรอเตรียมหิวมากเลย บ๊ายบาย